I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ วันนี้สาวโคราชก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่เลยจ้า ตำถั่วกับผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นนะจ๊ะเนาะใส่ไข่แซ่บๆเลยจ้าพ่อพี่น้อง มาจ้ามากินกับสาวโคราชผักเครื่องเคียงก็ไม่มีหลายๆจ้ะ มีกะหล่ำจ้ะวันนี้ได้กะหล่ำแข็งจ้ะพ่อพี่น้อง แล้วก็มี แตงกวา แล้วก็ผักกวางตุ้งจ้ะพ่อพี่น้องตำถั่วแซ่บๆเลยจ้ะมาจ้ะมาร้องรำทำเพลงแล้วจ้ะ ขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ะ <laughs> คือเก่าจ้ะ อร่อย มาจ้ะพ่อแม่น้อง <laughs> ผัดวุ้นเส้น ร้อนๆเลยจ้ะ <laughs> มาจ้ะ ไม่สบายกันทั้งบ้านเลยจ้ะ วิลเลียมก็ป่วยตัวรอดทั้งคืนทั้งวันเลยจ้ะพี่น้อง เผ็ดจ้ะ แซ่บมาก <laughs> ตำถั่วนัวมากจ้ะ เผ็ดจ้ะ แซ่บมาก ร้อนกับเผ็ดเจอกันมาพี่น้อง พ่อลูก เล่นด้วยกันที่ไรร้องทุกทีเลยจ้ะพ่อพี่น้อง วิลเลียมไม่หายสักทีจ้ะ ไข่มา3 วันละ ไข่ขึ้นตลอดจ้ะ ทั้งวันทั้งคืนเลย ไม่กล้านอน <laughs> อดหลับอดนอนอยู่จ้ะ กลัวลูกเป็นอะไรเนาะ <laughs> ร้องละ เผ็ดแซ่บ ไข่ถั่วฝรั่งตำจ้ะ ร้องแล้วจ้ะพ่อพี่น้อง กินยังไม่อิ่มนะ <laughs> ก็ไม่สบายเขาจะงอแงแต่เด็กหน่อยอะ งอแงมากจ้ะ อยากกินเผ็ดๆจ้ะพ่อพี่น้อง <laughs> สวงวะสวงวะเลยจ้ะ นี่จ้ะ ตำถั่วก็ หมดแล้วเนาะ ผัดวุ้นเส้นกันเลยอยู่นิดหนึ่ง จ้ะพ่อพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้สาวโคราชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อสาวโคราชขอฝากช่องสาวโคราชสวีเดนไว้กับพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งๆให้สาวโคราชเด้อจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจสาวโคราชทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า
I gotta convince myself I don't want it, I don't want it.